สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะครับทางด้านฮัสเซน อามีอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านเรียกร้องให้บรรดาประเทศมุสลิมที่อยู่ภายใต้องค์กรความร่วมมืออิสลามหรือว่า OIC รวมตัวกันออกมาตรการการคว่ำบาตรทางด้านอิสราเอลทันทีด้วยการหยุดส่งออกน้ำมันแล้วก็ขับทูตอิสราเอลออกจากประเทศเพื่อตอบโต้เหตุโจมตีพื้นที่ฉนวนกาซาที่ล่าสุดนั้นเกิดการโจมตีโรงพยาบาลจนมีผู้เสียชีวิตถึง 500 คนทั้งนี้ประเทศสมาชิก IOC ได้จัดการประชุมฉุกเฉินขึ้นที่เมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียเพื่อหารือถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นภายหลังเกิดเหตุโจมตีโรงพยาบาลในฉนวนกาซาเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 500 คนแม้ว่าทางฝ่ายอิสราเอลจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้โจมตีโรงพยาบาลดังกล่าวก็ตาม นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านยังเรียกร้องในที่ประชุมให้มีการจัดตั้งทีมทนายความเพื่อเตรียมการด้านเอกสารกรณีที่อาจดำเนินคดีกับอิสราเอลว่าเป็นผู้ก่ออาชญากรรมสงครามกับชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ฉนวนกาซาอีกด้วย ทางด้านตลาดน้ำมันโลกนั้นก็มีปฏิกิริยาต่อข่าวนี้ทันทีนะครับโดยสัญญาล่วงหน้าน้ำมันดิบเบรนท์ปรับตัวขึ้นถึง 3.1% อยู่ที่ 92.67 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในการซื้อขายที่ตลาดลอนดอนเมื่อเวลาประมาณ 17:37 น.ตามเวลาในประเทศไทยของวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับอย่างไรก็ตามปัจจุบันนั้นอิสราเอลมีการนำเข้าน้ำมันดิบในสัดส่วนที่น้อยส่วนใหญ่มาจากรัสเซียอาเซอร์ไบจานและอิรักโดยอิสราเอลนั้นมีการค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ในประเทศทำให้สามารถพลิกโฉมเปลี่ยนจากการนำเข้าพลังงานเป็นการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานได้ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าเมื่ออิหร่านนั้นออกมาเรียกร้องให้บรรดาชาติสมาชิกองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือว่า OIC นั้นออกมาตรการในการเล่นงานอิสราเอลก็ต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วบรรดาชาติต่างๆในองค์กรความร่วมมืออิสลามนั้นจะให้การสนับสนุนมาตรการของอิหร่านมากน้อยขนาดไหนส่วนในการประชุมนะครับเรื่องของการจัดการประชุมฉุกเฉินในครั้งนี้ก็ยังไม่มีผลการประชุมออกมาเป็นที่ชัดเจนว่าพวกเขาคุยอะไรกันบ้างและเตรียมการอย่างไรหลังจากที่เกิดการโจมตีโรงพยาบาลในฉนวนกาซาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องรอดูปฏิกิริยาบรรดาชาติอาหรับต่างๆว่าจะมีมาตรการเล่นงานอิสราเอลอย่างไรนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันตลอดทั้งวันครับ